สวัสดีจ้า วันนี้เชฟกระทะหลุดจะมาทำผัดแตงกวาให้เพื่อนๆกินจ้า เพื่อนๆเตรียมตักข้าวรอได้เลยนะคะ ขั้นแรกเรามาเตรียมแตงกวากันก่อนค่ะ ปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาเตรียมกระเทียมไว้สำหรับผัดกันจ้า ตั้งเตาเลยจ้า พอกระทะร้อนได้ที่แล้วก็สาดกระเทียมลงไปเลยจ้า คนให้กระเทียมมีกลิ่นหอมเลยนะคะ เสร็จแล้วใส่กุ้งตัวโตๆลงไปเลยจ้า ผัดให้กุ้งออกเป็นสีส้มเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องสุกมากนะ เสร็จแล้วใส่แตงกวาที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ วันนี้เชฟกระทะหลุดใช้แตงร้านนะคะ เติมน้ำเปล่าเพื่อต้มแตงกวาให้สุกเล็กน้อยค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวโลโซเดียมค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยโลโซเดียมค่ะ ตัดรสด้วยหญ้าหวานเล็กน้อยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใส่ไข่ลงไปสี่ฟองค่ะ ไข่บ้านเราไม่ต้องซื้อนะคะ เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ รอให้ไข่สุกเล็กน้อยนะคะ ค่อยผัดต่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดแตงกวาเมนูเพื่อสุขภาพ จะทานเล่นก็ได้กินกับข้าวก็อร่อยนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันจ้า